สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ใน EP นี้นะครับผมจะพาไปเสนอเรื่องราวของป็อกบานะครับ ว่ากันว่านะครับป็อกบานี่อาจจะเล่นเกมนัดสุดท้ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะครับ รายละเอียดนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ @UFA981
หลังจากที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับในแคมป์ฝึกซ้อมของทีมชาติฝรั่งเศสทำให้ป็อกบานะครับต้องถอนตัวออกจากทีมชาติฝรั่งเศสชุดลุยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ของป็อกบาทาง IMC Sport สื่อชื่อดังของฝรั่งเศสก็เปิดเผยว่าป็อกบาต้องพักยาว 8-10 สัปดาห์นั่นทำให้ป็อกบาจะปิดฉากการเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2021 ลงทันที ดังนั้นนะครับเมื่อเดือนมกราคมมาถึงป็อกบาจะสามารถเจรจากับสโมสรอื่นในเรื่องการย้ายทีมได้ทันทีเพราะว่าสัญญาของเขานะครับจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2022 สำหรับเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของป็อกบานะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ว่ากันว่าก็คงจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับจากรายงานของสื่อในต่างประเทศนะครับก็มีรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมของมิโน ไรโอล่าเอเย่นของป็อกบา นั่นทำให้ตอนนี้แมนยูมีความยินดีที่จะปล่อยให้สัญญาของป็อกบาหมดลงและจะปล่อยป็อกบาออกจากทีมทันที ซึ่งถ้าหากว่าในเดือนมกราคมปีหน้ามีสโมสรที่ต้องการตัวป็อกบาไปร่วมทีมเลยและสามารถตกลงเรื่องสัญญาส่วนตัวกับป็อกบาได้แมนยูก็พร้อมที่จะปล่อยป็อกบาออกจากทีมทันทีเหมือนกัน สำหรับป็อกบานะครับย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลก 89 ล้านปอนด์ในปี 2016 ป็อกบาเล่นให้กับแมนยูไป 219 นัดยิงไป 38 ประตูทำไป 49 แอสซิสต์คว้าแชมป์กับแมนยูไป 2 รายการ ถือว่าเป็นผลงานที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมากสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้กระทั่งพอล สโคลตำนานของทีมก็เป็นหนึ่งในคนที่ออกมาตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องวุฒิภาวะของป็อกบา ดูจากสถานการณ์แบบนี้แล้วนะครับเรื่องราวของป็อกบากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงจะใกล้ถึงจุดจบในไม่ช้านี้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ EP นี้นะครับหากใครชอบกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกับผมด้วยแล้วกันนะครับและก็ฝากช่องโฟนตุง Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ